สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บผ้าถุงใส่ยางยืด จะเป็นแบบมีระบายด้านบนด้วยค่ะ เป็นขนาดฟรีไซส์ วิธีการเย็บง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับการใช้งานเพื่อนๆจะใส่เป็นแบบกระโปรง หรือจะใส่เป็นผ้าถุงกระโจมอกเวลาที่เราอาบน้ำก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok พร้อมกันแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าถุงหนึ่งผืน สามารถใช้ผ้าถุงขนาดทั่วๆไปได้เลยนะคะ ซึ่งขนาดก็จะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนถึง สอง เมตร ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนค่ะ วัสดุอุปกรณ์ต่อไปยางยืด ในคลิปนี้นุ้ยจะใช้ยางยืดขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง กระเบียดหรือประมาณ สาม เซนนะคะเพื่อนๆ ต่อไปด้าย ไม้บรรทัด กรรไกร เข็มหมุด และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผ้าถุงที่เย็บด้านข้างติดกันเรียบร้อยแล้วเป็นผืนแบบนี้ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ผ้ายังไม่ได้เย็บริมแบบผ้าของนุ้ยในคลิปนี้นะคะ ให้พับผ้าทบครึ่งให้ด้านผิดประกบเข้าด้วยกันค่ะ เราจะนำไปเย็บริมโดยใช้วิธีการเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ให้นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาครึ่งเซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วกลับผ้าด้านผิดออกมาด้านนอกค่ะ จัดริมผ้าให้เรียบร้อยให้ตะเข็บอยู่กึ่งกลางสันผ้านะคะ นำไปเย็บริมด้านข้างอีกรอบหนึ่งโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับเย็บขอบผ้าด้านบนเพื่อทำเป็นช่องใส่ยางยืดนะคะ ให้พับริมผ้าลงมาให้มีความกว้างเจ็ดเซนรอบทั้งชิ้นค่ะ ได้ความกว้างที่ต้องการแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดรอบเลยค่ะ จากนั้นนำไปเย็บโดยเราจะเย็บเป็นสองเส้นนะคะ เส้นแรกใช้ความกว้างตะเข็บจากขอบผ้าด้านนอกเข้ามาหกเซนค่ะ ให้เพื่อนๆเย็บรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ และให้เว้นช่องในส่วนนี้ไว้ประมาณห้าเซนสำหรับเป็นช่องสอดยางยืดค่ะ และเส้นที่สองให้เย็บห่างจากขอบผ้าด้านนอกเข้ามาสองเซนครึ่งค่ะ ผ้าในส่วนที่เราเว้นไว้ทำระบายก็จะมีความกว้างระบายสองเซนครึ่งค่ะ ส่วนช่องตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ยางยืด จะมีความกว้างประมาณสามเซนครึ่งนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะใส่ยางยืดนะคะ สำหรับวิธีการหาความยาวยางยืด ให้นำรอบเอวของเราลบออกสี่นิ้วหรือสิบเซนค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบเอวของนุ้ยคือยี่สิบเจ็ดนิ้วนำไปลบออกสี่นิ้ว ดังนั้นนุ้ยก็จะต้องตัดยางยาวยี่สิบสามนิ้วค่ะ ได้ขนาดยางยืดที่ต้องการแล้ว ก็ให้ใช้เข็มกลัด กลัดติดกับปลายยางยืดและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ เสร็จแล้วจับปลายยางทั้งสองข้างวางทบกันแบบนี้และกลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ จากนั้นนำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วใส่ยางกลับเข้าไปด้านในผ้าค่ะ และนำไปเย็บปิดช่องในส่วนนี้นะคะ และให้รูดเกลี่ยผ้าให้ย่นสม่ำเสมอเท่ากันทั่วทั้งชิ้นค่ะ ต่อไปเราจะเย็บล็อกยางยืดให้ติดกับผ้าจำนวนสี่จุดค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดบริเวณที่เป็นตะเข็บข้างไว้นะคะ และใช้เข็มหมุดกลัดมุมผ้าด้านข้างอีกด้านหนึ่งไว้ค่ะ จากนั้นจับจุดที่กลัดเข็มหมุดทั้งสองจุดให้ตรงกัน และกลัดเข็มหมุดสันผ้าทั้งสองข้างนี้ไว้ค่ะ เราก็จะนำไปเย็บตามจุดที่เรากลัดเข็มหมุดไว้ทั้งสี่จุดเลยนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ การเย็บผ้าถุงใส่ยางยืดแบบมีระบายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรรษาคราฟต์ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ